สี่นะครับ มุกข์ลดา สารพืช พร้อมด้วยผู้บริหารนะครับ คุณตนายสิริชาญวิทยารมณ์นะครับ และคุณจุธามาศอินปิงกานันท์นะครับ ทาง Honda ครับ ต่อเนื่องมาที่หมายเลข สี่สิบห้า ครับจอห์นดรีมครับ สิทธินี่ใช่ครับ
เป็นภาษาหลังไม้ได้ไง
โอ้นี่แบบชุดจัดเต็มมากเลยนะครับ
แถวตรงตามระเบียบปัก
การออกตัวของรถก็พอๆกันกับดูอ่าครับ
หมวกหมวกสวยเนาะ เอาดูครับ ดีโฟร์ออกตัวดีครับ
การออกตัว
คือคือถ้าคนสตาร์ทจากที่หนึ่งแล้วออกตัวดีก็จะได้ลายอะไรเงี้ยตกเข้ามาอย่างนี้ตลอดนะ
ใช่ลายนี้ ใช่ครับ คือไม่ต้องตบมา Thailand Racing Team ตามติดมา
ครับคนที่ทำเร็วสุดคือสิทธิศักดิ์อ่อนเฉวียงครับ
มุกข์ลดา สารพืช
ยัดใน
ได้หลายนายมาครับ บานไหม
มันคือมุมสนามที่แล้วมุกไม่เข้าลายนี้
ใช่ครับ
มุกเข้าลายแคบ
เข้าได้ครับสำหรับมุกข์ลดาแต่ออกทางตรงไปโค้งสี่
เฮ้ย ความหมายคือเราลุ้นไม่ให้ขึ้นเปก
ใช่
เนาะมุกยกรถและเอียงตัวนะเพื่อไม่ให้หลุดออกเปก
เอาครับนี่โค้งสี่มันต้องปัดมาขวานิดนึงนะฮะขวาที่จะเข้าโค้งซ้าย
คือ ครับคือพี่บรรยายได้พี่ไม่ต้องโยกตามก็ได้ครับผม
ผมกำลังจินตนาการอยู่
ผมกำลังตกใจว่าพี่จะโยกทำไม
ผมคิดเสมือนว่าผมขับขับเอง
เก้าอี้มันไม่แข็งแรงเก้าอี้ไม่แข็งแรงเดี๋ยวพี่ต้องยืนบรรยาย
แซนด์วิชทางฝั่งของยามาฮ่าหนึ่งคันอยู่ตรงกลางนั่นคือ
ครับผม
รัฐพงศ์วิไลโรจน์ครับด้านหน้าเป็นมุกข์ลดา สารพืชส่วนด้านท้ายโดนประกบโดยอาจารย์ดรีมสิทธิศักดิ์อ่อนเฉวียงครับ
ครับเราจะเห็นรัฐพงศ์กวักมือเรียกใครไหมครับอ๋อเอฟวันของฮอนด้าไม่ส่งลงลงงานบ้างอันต้องถามของ เอส เอส หนึ่ง กันบ้างครับมุกข์ลดา สารพืช รวมถึงวิรัฐพงศ์วิไลโรจน์ครับ แล้วก็ทางด้านของสิทธิศักดิ์อ่อนเฉวียง อีกแปดรอบการแข่งขันครับ หันไปก็เจอครับผม ของฝั่งมุก คนที่ถูกนะครับพี่ดูดมาดูดมานะครับผม ถ้าดูดมาตำรวจลงเลยนะครับ
slipstream มาครับผม <laughs> ได้ไหม
ได้แล้วครับ
ได้ไหม คุณนี้ battle อันดับที่หนึ่งกันนะฮะ คะแนนอย่างที่เห็นเมื่อกี้ห่างกันสองคะแนน
อาการอาชีพแล้วก็ การแข่งขันด้วยนะครับนี่ครับมุกเข้าลายในอีกแล้วแบบเดิมๆ
ใช่ครับ ได้นะ
โฟร์ก็แบบเดิมๆคือถ้ามุกอยู่ไม่ได้อะโฟร์ก็จะเอาได้ตลอด
ใช่ครับ แต่ก็คือเหมือนกับว่าโค้งนี้ไม่ใช่ปัจจัยสักเท่าไหร่แต่ก็คือต้องเกาะไปให้ได้
คือคือมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบพี่
ครับ
คือถ้าพี่เข้าลายในได้แล้วพี่เกาะได้อะพี่จะเดินคันเร่งออกจะเดินช้าแต่ถ้าพี่เข้านอกแล้วพี่ชิดเบรกแล้วเดินคันเร่งพี่เดินคันเร่งได้เร็วกว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
มันมีความแตกต่างกันนะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
คือแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน เพราะนั้นลองสังเกตได้ลองสังเกตดูผมว่ามุกน่าจะความเร็วทางตรงน่าจะเร็วกว่าโฟร์อ่าเร็วกว่า
อ่าเร็วกว่านิดนึงนี่ถามว่า top speed ทางตรงเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสองครับเป็นผู้หญิงนะครับมุกข์ลดาโอ้ย
ครับ อุ้ย มุกในอีกแล้วครับ
แล้วยังไงครับ
high speed ได้ไหม
เอ้ย จับ
เนี่ยเนี่ยคือคืออย่างที่บอกครับว่าเรื่องของในอ่ะพี่มันจะได้ลึกกว่าแต่ว่าดูจากระยะ
เหมือนเมื่อกี้จะเอาอะ
ใช่ดูจากโค้งสิบสองเนี่ยไม่ทันนะ
แม็กจากยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมครับ คว้า
โอ้โห
winner โพเดียมไปครับ ส่วนมุกข์ลดาสารพืชครับ
มันจริงๆครับ
ต้องบอกว่าเป็นโอ้คู่แข่งเป็น race ที่สนุกมากนะครับจบอันดับที่
คือคือ
สองครับจาก
เขาบี้บี้กันมันมากสุดท้ายเข้ามาเขาจะ
ครับผมสำหรับสวัสดีครับสำหรับผลงานวันนี้นะครับของดีมเองก็จบในอันดับที่สามครับผม
ครับ ก็สำหรับแชมป์ก็จบลำดับที่ห้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มุกมุกรดาสารพืชนะคะ ก็สำหรับสนามนี้นะคะ จบในตำแหน่งที่สองนะ ก็วันนี้มีสภาพอากาศฝนตกลงมาในช่วงการแข่งขันด้วย ก็ถือว่าทำงานก็ค่อนข้างค่อนข้างยาก แต่ว่าเราเองก็ได้ซ้อมแล้วก็ได้ได้ทำการขับขี่ฝนเนี่ยตั้งแต่วันซ้อมเลย ก็ถือว่าเราก็ยังมีข้อมูลนะคะในในการขับขี่ฝน แต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยในสนามหน้าเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ ยังไงก็ฝากติดตามในสนาม สี่ แต่มี สอง race นะคะ ก็ยังไงก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ ทีม HondaRacingThailand ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม โอ้โห ต้องมาแสดงความยินดีถึงกับ ที่ตัวรถของน้องมุกข์ลดา สารพืชเลยนะครับ และน้องดรีมก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่งแข่งเสร็จ สดสดร้อนๆเลยนะครับ คว้า double โพเดียมอีกแล้ว โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยดูจากสภาพอากาศนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าตอนนี้นะมีการ delay ต่อไปนะครับ เพราะว่าฝนตกแรงมากนะครับ แต่ก็ไม่พลาดนะครับที่น้องทั้งสองคนของเราเนี่ยจะคว้าโพเดียมมาให้ทุกๆคนชื่นใจในทีมมอเตอร์สปอร์ตของเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องทั้งสองคนนะฮะที่สามารถคว้า double โพเดียมมาให้กับทีม HondaRacingThailand อีกครั้งหนึ่งพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะครับกำลังใจจากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า race วันนี้สนุกมากนะครับ ทั้ง สาม คนขับขี่ในตำแหน่งโพเดียมเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสี แล้วก็มีเปลี่ยนตำแหน่งกันทุกรอบเลย แม้ฝนจะตกแรงขนาดนี้ ทั้งน้องมุกเองก็ไม่ย่อท้อนะครับ บี้จนแบบ ถึงที่สุดเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งแล้วสนามหน้านะครับ สนามสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสนามตัดสินเลยนะครับ ว่าทีมของเราเนี่ยจะคว้าแชมป์ประจำปีได้หรือเปล่านะครับ มาร่วมรุ้นและเชียร์ไปด้วยกันครับผม